สวัสดีค่ะ วันนี้ครูจะให้นักเรียนทบทวนคำศัพท์ นักเรียนจำได้ไหมเวลาเรียนแล้วท้ายบทครูบอกว่าให้นักเรียนอ่านเองจำได้ไหมคะ วันนี้มีเกมต่อคำศัพท์ โดยมันจะอยู่จากคำศัพท์ท้ายบท แต่ว่าบทไหน ไม่บอก เปิดหาเองสิคะนะคะ เปิดหาเองนะ แล้วก็รีบเอามาตอบนะคะ เผื่อจะเก็บคะแนนให้บ้าง ง่ายๆ เพราะมันมีตัวชี้วัดอยู่ว่านักเรียนสามารถบอกความหมายของคำศัพท์ได้ลองมาดูตัวอย่างค่ะ อันที่หนึ่งค่ะ เห็นไหมชื่อกล้วยชนิดหนึ่ง ใบเหนียวมีเมล็ดทั้งผล กล้วยอะไร ในคำศัพท์มีค่ะ สถานที่ทำขึ้นสำหรับเผาศพ เรียกว่าอะไรนะอ้าวต่อไปนักเรียนดูจากความหมายตรงนี้นะคะ ดูจากความหมายตรงนี้ แล้วก็ดูคำที่คือแค่ดูคำนักเรียนก็แทบจะได้อยู่แล้วเนาะใช่ไหมเหมือนเกมอะลูกเหมือนเกมนะคะ ชุดที่สองค่ะ มิตรที่ดี เทือกเขาในนิทานนิยายเป็นกำแพงกั้นโลกอยู่ ไม้พุ่มชนิดหนึ่งต้นแข็งปลายกิ่งอ่อนโค้งอย่างนี้นะคะอีกชุดหนึ่งค่ะ ชุดที่สามค่ะ ยังมีความรู้สึกอยู่ในใจนั้นอยู่เรื่อยๆ มีคำว่าอะไรนะคะพาหนะเป็นเครื่องจักรทำให้พาหนะในเคลื่อนที่ได้ คืออะไร ในที่นี้หมายถึงงานที่จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ถ้ารู้คำนี้ก็รู้แล้วว่าจะไปหาคำศัพท์ได้ที่บทไหน ใช่ไหมคะ ส่วนอันสุดท้ายค่ะ อันนี้นักเรียนเพิ่งเรียนไปเรื่องของการอ่านคำในบทร้อยกรองที่ครูบอกว่าแบ่งอย่างไร นักเรียนแค่ขีดค่ะ เช่นแม่รักลูกลูกอย่างนี้ คนอื่นสักอย่างนี้ ไม่แม้นไม่แม้นเหมือนอย่างนี้ เห็นไหมคะ แค่ขีดค่ะ ขีดมาให้ครูก็พอแล้ว ขีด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  จะกินเนี่ยนอนวอนว่าอย่างเงี้ยขีดมาแค่ขีดมาให้ครูก็ได้คำตอบแหละนะ แต่จะช้าหน่อยตรงที่ถ้าใครลอกก็จะช้านิดนึง เดี๋ยวครูให้เฉลยช้าหน่อยก็ได้นะคะ ลองทำดูค่ะ เก็บคะแนนได้นะคะ10 10 10 ตั้ง4ครั้ง มีอยู่2ตัวชี้วัด เรื่องของการอ่านกับเรื่องของคำศัพท์นะคะ ตั้งใจทำนะคะ อันนี้เป็นคะแนนช่วยนะลูก